เก่าแก่ที่สุดในวัดในขณะนี้
นึกถึงท่านนะ นึกไม่ออกก็ลืมตาดูนะ พอบารมีท่านน้อมกำลังจักรพรรดิ ตั้งแต่อดีตปัจจุบันและอนาคตผ่านที่เรา
สาธุนะครับทุกคน
กำหนดไปสามโลกธาตุกำหนดไปในสิ่งที่เกี่ยวข้องเกี่ยวพันกับเราทั้งหมดนั่นแหละ
ตัวอ่านเป็นเจ้าอาวาสนะครับ
เชิญเทพพรหมทั้งหลายทุกภพทุกภูมิโลกของวิญญาณโอปาติกะ
ถ้าเราสวดมนต์ และเราห่างจากโทรศัพท์บ้าง
บริเวณนี้บริเวณใกล้เคียงบริเวณไกลไปแถวบ้านเรานะ
ความถี่ในการสวดมนต์มันจะคล่องตัว
ที่ทำงาน ที่เราอาศัยนั่นแหละ
แต่ถ้าท่านสวดมนต์ไป1 ชั่วโมง
ที่เราเลี้ยงชีพนั่นแหละ
ท่านกลับมาเล่นโทรศัพท์1 ชั่วโมง
หลวงตาอ้อยในหลวงนะ
ตามความเข้าใจของอา
รัชกาลที่ 9พระสยามพระศรีสยาม
สาธุ
วีรกษัตริย์วีรบุรุษวีรสตรีทั้งหลายเจ้าพ่อหลักเมืองพระเจ้าเมืองพระทรงเมืองจังหวัดพญาครุฑยักษ์นาคคนดันลับแลพระศกกุมพันพร้อมบริวาร ชาวป่าหิมพานต์ทั้งหมด
ได้ทำให้ท่าน
ฤาษีดาบสนักบวชทั้งหลายพระแม่คงคาพระแม่โพธิ์ศพแม่ธรณีสวดพร้อมกับเรานะฮะ
18 นาฬิกา
นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมพุทธายะ พระพุทธไตรรัตนญาณ มณีนพรัตน์ ศรีสหัสสะสุธัมมา พุทโธธัมโมสังโฆ ยะถาพุทโมนะ พุทธบูชาธัมมบูชาสังฆบูชา อาคีทานังวารังคันทัง สีวาลีจะมหาเถ รัง อาหังวันทามิทุระโต อาหังวันทามิทาตุโย อาหังวันทามิสัพพโส พุทธ ธัมมาสังฆาปูเชมิ นะโมพุทธายะ พระพุทธไตรรัตนญาณ มณีนพรัตน์ ศรีสหัสสะสุธัมมา พุทโธธัมโมสังโฆ ยะถาพุทโมนะ พุ ทธบูชาธรรม บูชาสังฆบูชา อัคคีทานังวารังคันธัง สีวาลีจะมหาเถ รัง อาหังวันทามิทุระโต อาหังวันทามิทาตุโย อา หังวันทามิสัพพโส พุทธ ธรรมสังฆ ปูเชมิ นะโมพุทธายะ พระพุทธ ไตรรัตนญาณ มณีนพรัตน์ ศรีสหัสสะสุธัมมา พุทโธ ธัมโมสัง